ไปดูเรื่องของการบริหารเครือข่ายประชาสัมพันธ์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีนะครับสร้างการ สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่ในด้านการรับรู้การแข่งขันปั่นจักรยานทางไกลระดับโลก ลิฟแท็บอุดรธานี by Tour de France นะครับพร้อมสนับสนุนสื่อสารภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด นายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานพบปะสื่อมวลชนและบรรยายพิเศษในหัวข้อบทบาทสื่อมวลชนกับลิฟแท็บอุดรธานีในกิจกรรมพัฒนาและรักษาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีภายใต้โครงการบริหารเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและสร้างความเข้าใจการบูรณาการการดำเนินงานเสริมสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนพร้อมพัฒนาและรักษาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ร่วมสนับสนุนการประชาสัมพันธ์สื่อสารภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวและสนับสนุนการแข่งขันปั่นจักรยานปั่นจักรยานทางไกลระดับโลกนะครับลิฟแท็บอุดรธานี by Tour de France สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมช และสื่อมวลชนทั้งวิทยุโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์และสื่อออนไลน์นะครับรวม ห้าสิบ คนด้วยกัน
ซึ่งภายในกิจกรรมนะคะมีนางภควรรัตน์มณีสร้อยหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานีบรรยายพิเศษถึงความเป็นมาความสำคัญแล้วก็เส้นทางการแข่งขันปั่นจักรยานทางไกลระดับโลกลิฟแท็บอุดรธานี by Tour de France สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบห้า และนายธนกรภูลเพิ่มผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศจังหวัดอุดรธานีบรรยายพิเศษในหัวข้อเส้นทางการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานีและการบูรณาการในการส่งเสริมและสื่อสารภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของททท.และสื่อมวลชนเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้นำไปสื่อสารให้ประชาชนรับทราบต่อไปค่ะ